พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูยั่วๆนะคะ นั่นก็คือ น้ำยาป่าตีนไก่นะคะ หรือน้ำยาป่าขาไก่นะคะ แซ่บๆนัวๆนะคะ ดูนะคะ ดูนี่ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาต้มตัวน้ำพริกกันก่อนนะคะ ตอนนี้ต้มน้ำ น้ำเราก็เดือดแล้ว วันนี้ออกมาทำครัวนอกบ้านนะคะ วันนี้แม่อ้อยใช้เตาถ่านค่ะ เดี๋ยวขอต้มเครื่องก่อนค่ะ ค่อยกลับเข้าไปทำในบ้านนะคะ น้อยใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนนะคะ น้ำยาป่าชนิดเข้มข้นนะคะ วันนี้ ตัวนี้ก็จะมีพริกนะคะ พริกชี้ฟ้าหนึ่งขีด แล้วก็พริกจินดาหนึ่งขีดนะคะ ความเผ็ดตามชอบ หอมแดงครึ่งกิโล แล้วก็กระเทียมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใบมะกรูด สิบใบ ตะไคร้สิบหัว แล้วก็กระชายครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ข่าอีกสิบแว่นนะคะ นี่ค่ะ ต้มลงไปเลย ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ ทีนี้เรามาเอาปลาใส่ลงไปต้มเลยนะคะหม้อเราก็เริ่มเดือดอีกรอบละ พริกเครื่องของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ แม่อ้อยนำปลาลงไปเลยค่ะ วันนี้แม่อ้อยใช้ปลา หนึ่งกิโลนะคะ โอเค ปิดฝาไว้แล้วทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ โอเค ทีนี้ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะช้อนเครื่องออกก่อนนะคะ ช้อนเครื่องออกทั้งหมดแล้วก็นำไปปั่น ส่วนปลาก็เอาไปแกะเนื้อนะคะ แล้วก็นำมาโขลกนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห หอมมากเลย ช้อนออกทั้งหมดเลยนะคะ กรองเอาน้ำมาต้มเคี่ยวไก่ต่อนะคะ ทีนี้ช่วงที่แม่อ้อยจะนำพวก เครื่องทั้งหมดไปปั่นนะคะ เราจะมาเคี่ยวตัวไก่กันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะแม่อ้อยนำไปล้างทำความสะอาดล้างจนน้ำเขาใสนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปลวก ในน้ำร้อนนะคะ แล้วน้ำที่เรานำไปลวกก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เลือดนะคะแม่อ้อยจะ เคี่ยวไปพร้อมขาไก่เลยค่ะ จะใช้เวลาเคี่ยวประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เลือดนี้แม่อ้อยก็นำไปต้มกับใบเตยเรียบร้อยค่ะ ตอนที่ต้มก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็เอาเลือดไปต้มค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาล้างจนน้ำเข้าใสอีกรอบหนึ่งค่ะ รับรองไม่มีกลิ่นแน่นอนนะคะ สูตรนี้นะคะ นี่นะคะ เครื่องที่ เครื่องแกงนะคะ ตัวน้ำพริกเครื่องแกงที่แม่อ้อยปั่น เนี่ยถ้าถ้าเราต้องการแบบให้ ให้ตัวน้ำยาของเรานะคะ สีสวยนะคะให้ใส่เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เนี่ยสีเขาก็จะสวย เดี๋ยวแม่อ้อยช้อนฟองออกนิดนึงค่ะ อ้อยขอปิดฝาเคี่ยวตัวไก่เขาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะแม่อ้อยจะเคี่ยวประมาณยี่สิบนาทีนะคะหอมไปทั่วบ้านแล้วค่ะ นี่นะคะ ขาไก่ที่แม่อ้อยตุ๋นนะคะ เนี่ย เปื่อยกำลังดีแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ เนื้อปลานิลค่ะ ปลานิลแม่อ้อยใช้หนึ่งกิโล ทีนี้น้ำยาของเราก็จะฟูขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ดูนะคะ น่ากินจริงๆเนี่ย ทีนี้เพิ่มความแซ่บนัวด้วยตัวนี้ค่ะปลาร้านะคะแม่อ้อยใช้ปลาร้าขวดนะคะ ใส่ไปประมาณนี้ก่อนค่ะเพิ่มความแซ่บนัวด้วยผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ความเค็มความอะไรเราได้หรือยัง อร่อยมากเลยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่ลูกชิ้นไปนะคะ ลูกชิ้นนี่ตามชอบเลยนะคะสุดท้ายนะคะแม่อ้อยใส่ผักลงไปค่ะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็พริกนะคะลูกโดดค่ะเผื่อใครต้องการเผ็ดนะคะ ใส่ลูกโดดไปเลย โอเคปิดแก๊สเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะทีนี้ ดูนะคะ หน้าตาแบบน่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อยทุกอย่างนะคะสำหรับขนมจีนน้ำยาป่าของเรานะคะ อันนี้ผักแหนมนะคะ ตัวนี้ขนมจีนค่ะทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะทุกอย่างพร้อมแล้ว นี่นะคะ ทีนี้ ตักตัวน้ำยาราดเลยค่ะ ขอบอกว่า ดูนะคะ น่ากินในสามโลกเลยค่ะ ทำกันไม่ยากด้วยนะคะ นี่ แซ่บๆเลยค่ะ ดูนะคะ หน้าตานะคะน่ากินมากเลยค่ะ เช่นเคยนะคะถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ